สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้า
ครับผม
ดเด็กหน่อยสองคนนี่เฮ็ดหยังเนี่ย แพรวาทำอะไรน้อง
พี่หนูกำลังละเลงหน้าน้อง
โอ้ยเอาแล้วพี่น้อง วันนี้อยู่ที่บ้านเข้าชัยภูมินะคะ อีหลาซื้อหยังลูก
น้องทับทิมจ้ะ
น้องทับทิมลูกพ่อตาม แล้วก็น้องแพรวาวันนี้แต่งหน้าให้อันน้องตี
ใช่ค่ะ
แม่หลอดบ่นอหลอดบ่นอ
ขออนุญาตพี่ตั้มแล้ว
มาเป็นห่วงทับทิมเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
เด็กเบาๆเหรอ
แต่งเบาๆ
แต่งเบาๆ
ตัวเองล่ะเบาไหม
ไม่เบา
<laughs> ไม่เบา น้องทับทิมจะขึ้นร้องเพลงนะคะ วันนี้เล่นอยู่ใกล้บ้านพุ่นนะพี่แพรวาแต่งหน้าให้โว้ย พอแล้ว คิ้วล่ะ คิ้วเขียนไหม
ไม่เขียนเดี๋ยวมันจะเละ
คิ้วไม่เขียน พอนะ <laughs> เดี๋ยวคิ้วน้องที่ว่าเท่ากัน
ถ้าคิ้วเขียนคือเละ
เฮ้ยเฮ็ดดีคัก
ถ้าเขียนคิ้วคือเละเลยทั้งหน้า
ลูกคอย ว่า ทำอะไรบ้าง
มามามา
ปัดขนตา ทาตา
ทาตาปัดขนตาแล้วก็ทาแก้มแล้วก็ทา
อ่า ทาแก้ม ไล่ด่างให้น้ำแน่
นี่ไง
ไล่แล้วเหรอ <laughs> เออ อย่าไปแต่งหน้ายากให้น้องด้วยล่ะ
คือว่าคิวยากให้น้อง
เอ้ยนะ
ไม่ได้เขียนคิ้วมัมมัม
เออสวยหุ่น เออ บอกกันเม้มปาก <laughs>
บอกว่าน้องเรียกปาก
หวานระแวงบิวตี้ ซื้อร้านหวานระแวงบิวตี้ แต่งไประแวงไป โอ้ย เก่งคักคนนะ
โอเค
ปีก่อนมายังไงเฮาแต่งหน้าให้อยู่เดี๋ยวนี้เป็นคนแต่งหน้าให้ผู้อื่นได้แล้ว ขอบคุณค่าหรือยัง ขอบคุณค่าเอื้อยเออ
โอเค
อ่ะอีหลาพร้อมขึ้นเวที
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว สวยหรือยังไหนดูซิ ว่าแล้ว อันนี้คือลุคใสๆใช่ไหม
ใช่
ลุคใสๆเบาๆไปบัดนี้มันๆปังๆค่ะพี่แพรวาแต่งหน้าให้แล้ว <laughs>